อืม
ก็เห็นว่าป่วยไม่สบายเหรอช่วงนี้
ไม่ก๊อฟไม่เอ่อก๊อฟปกติดีก็ป่วยมาต้องสักพักหนึ่งต้องนานแล้วแต่ว่าที่ที่รูปในไอจีนั้นคือก๊อฟไปให้วิตามิน
เออ เออ
มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้นอนไม่นอนน้อยอะไรเงี้ยแล้วเขาให้วิตามินเข้าไปทางเส้นก็จะแบบ boost ให้เราแบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
ไม่ถึง
แล้วว่า ช่วงนี้ทำงานหนัก
เออทำงานหนักอยู่
ก็ก๊อฟถ่ายละครสามเรื่องอะครับ
อืม
อืม สามเรื่องซึ่ง on ปีหน้านะครับอืม
ตอนเรามีอาการน็อกหรืออะไรฮะทำให้แบบว่าเราต้องไปให้วิตามินขนาดนั้น
คือคือก๊อฟแค่รู้สึกว่าเหมือนมันมันเพลียๆเราตื่นมาแล้วเราตาเรามองแบบพร่าๆครับ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมองไม่ชัดแล้วเราแบบมัน เขาเรียกว่าไงอะมัน มันไม่ fresh ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอไปให้อันเนี้ยมันให้ปุ๊บเสร็จมัน fresh ขึ้นมาเลยอะครับเพราะว่ามันเข้าไปช่วยเราเลือกได้ว่าเราจะเอาตับหรือเราจะเอาความแบบผิวผิวเราให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มีหลายคนกังกังวลเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ลองไปเช็คสุขภาพดูที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
เช็คแล้วเช็คแล้วไม่เป็นไรครับเช็คเอ่อสุขภาพประจำปีแล้วก็ไม่ได้เป็นไรครับอืม
ส่วนตัวคนใกล้ตัวมีใครเป็นห่วงครับ
ก็ไม่มีไม่มีครับช่วงนี้ก็โล่งๆครับ
อืม วันนี้วันเกิดน้องชาย
วันนี้มันเกิดน้องชาย
วันนี้วันเกิดไมค์ครับก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันหลังจากนี้ครับอืม
เออ นัดครอบครัวทั้งครอบครัวไหมฮะหรือว่ากินกันสองคนพี่น้อง
ไม่ครอบครัวที่บ้านทั้งหมดเลยครับอืม
มันมีของขวัญ
เรามีของขวัญอะไร
ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ซื้อเลยครับอืม
หลานหลานจะไปไหม
คิดไว้เลย
อะไรนะครับ
คิดไว้หรือยังคะพี่กอว่าจะอะไร
คิดไว้แล้วเหรอโอ๊ยไมค์เขาไมค์เขามีครบทุกอย่างอะครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงดูอีกทีคงไม่ได้เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบว่ากันเองกันเองมากกว่าอะครับอืม
อืม อันนี้ชวนหลานมาด้วยไหมครับแม็กเวลมาด้วยไหมครับวันนี้
พาหลาน
ไม่แน่ใจว่าไปหรือเปล่าครับ
อืม
อืมเราไม่รู้ว่าไมค์ชวนใครบ้างครับอืม
อ๋อนี่คือแบบว่ามีปาร์ตี้กันเลยที่บ้าน
เหมือนไม่ได้เป็นปาร์ตีขนาดนั้นก็แค่กินกินข้าวกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า
ส่วนตัวเราล่ะฮะ
หือ
ได้เตรียมของขวัญอะไรให้น้อง
เอ่อให้ให้ใครให้ไมค์
ให้ไหมให้ไหม
ก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ <chuckles> อืม
เออ คือกะไปเซอร์ไพรส์น้องเหรอเนี่ย
อืมบอกเลยครับยังไม่มีครับ
หลายๆคนก็มองว่าเราแบบตาเราเปลี่ยนไปเราไปทำตามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออทำอะไรมา
ครับ
อืม
ก็หลายๆคนอาจจะ
คือเหมือนเหมือนแบบมันชั้นมันใหญ่ขึ้น
เอ่อเรียกว่าเอาไขมันออกมากกว่าครับเพราะว่าถ้าหลายๆคนเห็นว่าก๊อฟจะมี <tsk> เขาเรียกว่าไงอะ
ไขมันไขมันใต้ตา
มันมันจะมามันจะมาปิดตาซึ่งจริงๆก๊อฟเป็นคนมีชั้นตาอยู่แล้วแค่เอาไขมันออกแล้วก็แบบให้เขาทำให้มันเรียบร้อยอะไรแค่เนี้ยครับอืม
ตกมันมันจะตก คนก็เลยมองว่าเราเป็นแบบผู้ชายสำอางชอบแบบเติมนั่นเติมนี่เสริมสวยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮพี่ผมไม่ได้นี่นี่ครั้งแรกนะที่เติมเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เรียกว่าเรียกว่าเติมดีกว่าเรียกว่าแบบทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเพราะว่าเหมือนเราก็ พอทุกคนพออายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบคือก๊อฟเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่มีไขมันที่ตาเยอะแล้วพอยิ่งโตๆขึ้นไขมันมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ลงมาปิดลงมาปิดตาเราอะไรเงี้ยก็ไปทำเพราะมีมีคนทักอะไรเงี้ยก็แบบเออทำให้มันเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็โอเคก็ไม่ได้
ทำมานานหรือยังครับ
ก็ไม่นานไม่นานมากนะครับสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับอืม
มีคนทักไหมแบบเห็นภาพเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไป
น่าจะรู้นะครับแต่ก๊อฟก็ไม่ได้ไม่ได้มายอยู่แล้วเพราะว่าก๊อฟรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเราต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรา เราอยู่ในวงการอะไรเงี้ยคือคือถ้าทุกคนเห็นที่ผ่านมาก๊อฟไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไรไม่ค่อยได้แบบกินอะไรอย่างงี้ที่คนอื่นเขากินวิตามินหรืออะไรอย่างงี้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นเรื่องแบบอันเนี้ยนิดหนึ่งเพราะเราเหมือนมันมันเริ่มแบบเริ่มต้องต้องมีดูแลตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอืมให้มันจัดการให้มันเรียบร้อยครับ
มีการดูโหงวเฮ้งไหมคะก่อนที่จะทำว่าแบบทำตามแล้วมันจะแบบโหงวเฮ้งดีขึ้นงานเยอะขึ้นงานรุมอะไรอย่างเงี้ย
คือก็มองเขาเรียกว่าไงอะก็ไม่ได้มองตรงว่าโหงวเฮ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมองเป็นว่าแบบเอ่อทำแล้วมันดูดูโดยรวมๆแล้วมันดูดีอะไรเงี้ยมันก็โอเคอะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะแบบตกลงมาแล้วมันเหมือนคนแบบ เขาเรียกไงอะดูดูไม่เออดูเป็นคนตาตกนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบเก็บให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับเหมือน
ตาตก
หลัง
แล้วก็มันเป็นไขมันมากกว่าครับมันที่เขาเอาออกมาไขมันขนาดเนี้ยครับอืม
หลังทำนี่มั่นใจตัวเองมากขึ้นไหมในการออกกล้องหรือว่าอะไร
อืม ก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับก็ปกติอะครับอืม
ความรู้สึกของตัวเองหลังทำมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดูดีขึ้นไหมอะ
หือ
อืม
ก๊อฟเหรอ
เออดูหล่อ
เออ
ก๊อฟก็ไม่รู้
ขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดูหล่อขึ้นไหมอะ
นะก็ก็ คือมันก็เหมือนตอนที่เวลาเข้ากล้องแล้วมันแบบเขาเรียกอะไรอะ
ชัดขึ้น
อืม
เออมันชัดขึ้นแค่นั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเพราะจริงๆคือแต่ก่อนมีนะครับถ้าไปดูแบบรูปแบบสมัยแบบ อย่าพูดสมัยเลย ก็
เออสมัย
ก็มันมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนพอคนเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้คือเป็นคนไม่ชอบทำอะไรเยอะแยะอยู่แล้วอันนี้นานๆทีแบบโอ้โฮนานมากเลยนะทตัดสินใจนานมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอืม
แรกๆเลย
จะมีทำอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อไม่ๆๆครับแค่นี้พอกลัวเจ็บครับแค่นี้ก็แค่นี้ก็กลัวแล้ว
อืม หลักๆช่วงนี้ดูแลตัวเองยังไงอะครับ
อะไรนะครับ
หลักๆช่วงนี้ดูแลดูแลตัวเองยังไง
อืมก็คือก็ช่วงนี้คนไม่สบายเยอะอะครับก็ต้องคือก๊อฟเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้ปกติไม่ได้กินวิตามินแบบวิตามินบีวิตามินเคแบบเยอะขนาดนั้นก็คือแบบแค่วิตามินซีอย่างเดียวอะครับพันกรัมให้มันแบบไม่ไม่ป่วยอะไรเงี้ยครับอืม
เรื่องความรักอะฮะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ปีใหม่
เรื่องความรักเหรอครับอืมเฉยๆครับไม่ไม่ได้มีอะไร
เออเป็นไงบ้างตอนนี้ มีมีคนเข้ามาคุยบ้างยัง
อืมก็เรื่อยๆครับก็
อืม
ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรปักหลักลงความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม ยังไม่คิดพัฒนาอะไรกับใครเลยเหรอ
อืมยังครับ
เรียกว่ายังโสดหรือเปล่า
ก็ยังโสดครับครับผม
ปีใหม่นี้จะไปไหนหรือเปล่า
อยากคบกับผมเปล่าครับ
ว้า
<laughs>
พูดเล่นนะ ปีใหม่ปีใหม่มี plan จะไปไหนหรือเปล่าครับ
พูดเล่นจริงๆนะ
เออ
ปีใหม่ก็ไปพักผ่อนต่างประเทศอะไรเงี้ยครับอืม
อืมปีนี้กลับไปประเทศไหน
มี
ก็คาดว่าน่าจะไปนิวยอร์กครับชอบอืม
อืม ปีที่แล้วก็นิวยอร์กงวดที่แล้วก็นิวยอร์กล่าสุดที่เพิ่งไปมา
ใช่ใช่ครับอืม
ปีนี้ไปกลับไปกี่วันนะฮะ
ประมาณสิบมั้งครับถ้าไปอเมริกาคงไม่ไปต่ำกว่านี้ครับอืม
อืม นี่ไปพักผ่อนอย่างเดียวหรือว่ากะไปดูลู่ทางทำ
ดูลู่ทางอะไร <chuckles> อืมไปพักผ่อนเฉยๆครับมีเพื่อนอยู่ที่นั่นอยู่แล้วด้วยครับอืม
ดู location ถ่ายละครถ่ายหนังด้วย
ไปนิวยอร์กนี่ไปกับใคร
ไม่ได้ไปกับใครไปเองแล้วก็มีผู้จัดการไป <chuckles> ครับผม
อ๋อ